เฮ้ยไม่ถูกไม่ถูก ขายสลามราคาถูกค่ะศูนย์บาท ขายอยู่บ้านสีฟ้านะคะ สีฟ้า ขายไหม
แล้วแต่ แกจะขายแกก็ขายแต่ไม่ใช่ร้านเขา
ดิฉันไม่ขาย แต่สีฟ้าขาย
บ้าเหรอ
นี่ค่ะหน้าสีฟ้าเห็นร่องด้วย
คุยเลย
มึงรอค่อย
สลามหน้าโฟม
แกเขาจะลง YouTube ก่อนเนี่ย ถ้าอยากได้ก็รีวิวเม้นมาเลยนะ ส่งชื่อที่อยู่มาด้วย เอาตังค์มาให้ด้วย ดูผัวเมีย